สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นบน2ตัวแล้วก็2สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันนะคะ คูณ2ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลัก10คูณ3 4นะคะ คูณ2ได้8บวก8นะคะ คูณ3ได้24นะคะ ใช้4 8บวก4เป็น12นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ2แล้วก็3เลขที่ออกนะคะ3 3 6นะคะ3นะคะ เข้าที่หลัก10ต่อมานะคะ7คูณ2นะคะได้14บวก2คูณ3นะคะได้6 4บวก6นะคะ เป็น10เลขเด่นคือ0แล้วก็1นะคะ เข้าที่1นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ7นะคะ คูณ2ได้14นะคะ ใช้4บวก4คูณ3ได้12ใช้2 4บวก2นะคะเป็น6เลขเด่นที่ได้คือ6แล้วก็7นะคะ เข้าที่6แล้วก็7นะคะ งวดถัดมานะคะ5คูณ2นะคะได้10ใช้0บวก2คูณ3ได้6 2 0บวก6นะคะ ได้6แล้วก็7นะคะ เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ9คูณ2ได้18ใช้8บวก9คูณ3ได้27นะคะ8บวก7เป็น15เลขเด่นคือ5แล้วก็6นะคะ เข้าที่6งวดถัดมานะคะ8คูณ2นะคะได้16ใช้6บวก3คูณ3ได้9 6บวก9นะคะ เป็น15เลขเด่นคือ5 6นะคะ เข้าที่5แล้วก็6นะคะ งวดต่อมานะคะ8คูณ2ได้16นะคะ บวก5คูณ3ได้15นะคะ6บวก5เป็น11เลขเด่นที่ได้คือ1แล้วก็2นะคะ เข้าที่2หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ2คูณ2นะคะเป็น4บวก0คูณ3นะคะได้0 4บวก0เป็น4แล้วก็5นะคะเข้าที่4นะคะ งวดถัดมานะคะ6คูณ2ได้12บวก3คูณ3ได้9 2บวก9นะคะเป็น11เลขเด่นคือ1แล้วก็2เข้าที่1นะคะหลักหน่วยแล้วก็2หลัก10 7นะคะคูณ2ได้14บวก3คูณ3ได้9 4บวก9เป็น13เลขเด่นคือ3แล้วก็4เข้าที่3นะคะหลักหน่วยแล้วก็4หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ9คูณ2ได้18นะคะบวก6คูณ3ได้18ใช้8นะคะ8บวก8เป็น16นะคะเลขเด่นที่ได้คือ6แล้วก็7เข้าที่6นะคะ หลัก10ส่วนงวดถัดไปนะคะงวดวันที่2นะคะมกราคมนะคะ7คูณ2นะคะได้14ใช้4นะคะ บวก2คูณ3นะคะได้6 4บวก6นะคะเป็น10เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1นะคะ ได้1ตัวเลขที่ได้สูตรที่1นะคะก็คือ0แล้วก็1นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็เป็น สูตรเก่าเหมือนกันนะคะ สูตรที่2นะคะวิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักหมื่นแล้วก็หลักพันใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะใช้หลักหน่วย1นะคะหลักหมื่นบวก8หลักพันนะคะแล้วก็ บวก1หลักหน่วยล่างนะคะ1บวก8บวก1นะคะ เป็น10เลขเด่นตัวแรกคือ0นะคะ0บวก0บวก4นะคะได้4ตัวเลขที่2นะคะ ก็คือ4นะคะ เลขที่ออกนะคะ503เข้าที่0นะคะ หลัก10ต่อมานะคะ3หลักหมื่นนะคะบวก4หลักพันบวก9หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ6แล้วก็0นะคะเข้าที่6 หลักหน่วย ต่อมานะคะ 6 หลักหมื่นนะคะบวก 7 หลักพันบวก 1 หลักหน่วยนะคะเลขเด่นที่ได้นะคะก็คือ 4 แล้วก็ 8 นะคะ เข้าที่ 4 หลัก 10 ต่อมานะคะ 0 หลักหมื่นบวก 7 หลักพันบวก 6 หลักหน่วยนะคะเลขเด่นที่ได้คือ 3 แล้วก็ 7 นะคะ เข้าที่ 7 หลักหน่วย 9 หลักหมื่นนะคะบวก 5 หลักพันบวก 8 หลักหน่วยนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ 2 แล้วก็ 6 นะคะ เข้าที่ 6 หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 9 หลักหมื่นบวก 9 หลักพันบวก 4 หลักหน่วยนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ 2 แล้วก็ 6 นะคะ เข้าที่ 2 แล้วก็ 6 นะคะ งวดถัดมานะคะ 0 หลักหมื่น 8 หลักพันแล้วก็ 7 หลักหน่วยนะคะ ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ 5 แล้วก็ 9 เข้าที่ 5 นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 1 หลักหมื่นบวก 8 หลักพันบวก 9 หลักหน่วยนะคะเลขเด่นที่ได้คือ 8 แล้วก็ 2 นะคะ เข้าที่ 2 หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 8 หลักหมื่นบวก 2 หลักพันบวก 0 หลักหน่วยตัวเลขที่ได้คือ 0 แล้วก็ 4 นะคะ เข้าที่ 4 หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ส่วนงวดถัดมานะคะ 3 หลักหมื่น 6 หลักพันแล้วก็ 2 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 1 แล้วก็ 5 นะคะเข้าที่ 1 หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ 8 หลักหมื่นบวก 7 หลักพันบวก 8 หลักหน่วยนะคะเลขเด่นที่ได้คือ 3 แล้วก็ 7 เข้าที่ 3 นะคะหลักหน่วย ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่ 16 ธันวาคมเนาะ 6 นะคะหลักหมื่นบวก 9 หลักพันบวก 1 หลักหน่วยนะคะเลขเด่นที่ได้คือ 6 แล้วก็ 0 นะคะ 6 นะคะเข้าที่หลัก 10 2 สูตรนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะชนกันตัวเดียวนะคะ ก็คือ 6 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะสูตรนี้นะคะสูตรแรก ได้ 6 แล้วก็ 7 นะคะงวดที่ผ่านมา ได้ 6 แล้วก็ 7 ชนกันที่ 6 นะคะตัวเดียว แล้วก็ ส่วนงวดนี้นะคะ 9 หลักหมื่นนะคะ บวกนะคะ7หลักพัน บวก1นะคะ หลักหน่วย9นะคะบวก7เป็น16 16บวก1เป็น17นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก4นะคะได้11เลขเด่นตัวที่2นะคะก็คือ1งวดนี้นะคะเลขเด่นเนาะ ชนกันนะคะตัวเลขที่ชนกันสูตรที่2นะคะได้7แล้วก็1สูตรที่1นะคะ ได้0แล้วก็1ตัวเลขนะคะชนกันที่เลข1นะคะ1ตัวเดียว สูตรที่1นะคะอันนี้สูตรที่1ได้0 1นะคะสถิตินะคะเดินมาทั้งหมด สูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมด11งวดนะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะเดินมาทั้งหมด12งวดนะคะงวดต่อไปเป็นงวดที่13นะคะ ตัวเลขนะคะก็จะชนกันที่ เลข1นะคะ อันนี้แอดให้แคปหน้าจอนะคะทั้ง2สูตร คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ